ดูดีๆครับมวยคู่นี้
จัดไว้ตอนนั้น ก้องฟ้ากอกังวานครับแหมสมัยชกใหม่ๆบางทีจำได้ไหม สมัยเป็นดาวรุ่งนี่ต้องบอกว่าน่าสดน่าติดตามมากครับตอนนั้น วันนี้มาเป็นคู่รองครับศึกมวยมันสนั่นเมือง เผลอแวบเดียวครับคู่รองแล้ว คู่2จบยก2คู่รองจบยกไหนน่าสนใจครับ
สองไฟหลังนี้ก็น็อกมารวดเหมือนกันนะครับเพชรก้องฟ้า
เป็นมวยซ้ายธรรมชาติครับ เปิดเกมเดินขู่รุ่นน้องก่อนแล้วครับแต่พับในไปก่อนอาวุธหนักแรงอย่างที่บังลีบอกครับ ขณะที่อรรถพลนะครับ จุดเด่นก็คือความดื้อของเขาเนี่ยบังลี มวยเหนือมวยหน้านี่ความดื้อนี่เป็นเขาเรียกว่าเป็นเครื่องหมายการค้าอยู่แล้วครับ
อึดเหรออึดเหรอ
อึดอึดอึด
อ่ะคู่ที่แล้วจบยก2 นะเดี๋ยวดูคู่นี้ครับ
สอง
คู่รองในช่วงที่ 2จบยกไหนอย่างที่พี่ติ๊บว่านะครับ
คู่นี้จบยกไหน
พยายามต่อยหมัดไปครับแต่ว่าถีบเอาตัวรอดมาได้นะครับฉากตัวออกมาครับเพชรก้องฟ้า
ขยับขึ้นมารุ่นใหญ่131 ปอนด์แล้วดูว่าอาวุธนี่จะมาเร็วด้วยครับคู่นี้ครับคู่รอง เหมือนจะรีบกลับบ้านหรือเปล่าแต่ว่าไม่รู้ว่าใครรีบนะ เล่นหนักๆกันตั้งแต่ต้นเกมเลยครับนาทีแรกนี่ได้เสียวแล้วครับ ซ้ายกับขวาแบบนี้ก็มีโอกาสหล่นแล้วครับแต่พับในครับเสียงดังลั่นครับพับในต่อด้วยพับนอกเพชรก้องฟ้านี่ย้ำไปก่อนครับขาซ้ายของทางด้าน อรรถพล
พยายามจี้ที่ฐานล่างนะครับ โยกออกไม่ออกครับ เล็งจะถีบไม่ถีบจะต่อยไม่ต่อยเอาวงใน รัดดูเลื้อยดูยังไม่ตีครับแยกมาก่อน
กรรมการเห็นว่ายก แรกครับต้นเกมอยากเห็นอาวุธยาวๆแข้งขวาไปเลยครับอรรถพล พอกรรมการอยากเห็นก็โชว์เลยครับแข้งขวายาวๆ เพชรก้องฟ้าครับขยับเตะ ต่ำไปก่อนครับยกนี้นี่เน้นฐานล่างครับเตะนอกเตะในครับเตะขาอย่างเดียวครับเพชรก้องฟ้า ขณะที่อรรถพลครับพยายามมีหมัดมาเสริมครับผ่านไปครึ่งทางครับเพชรก้องฟ้าย้ำไปครับพับในข้างซ้าย ประเดี๋ยวเถอะไม่บังแบบนี้นี่เดี๋ยวมีปัญหาแล้วครับอรรถพล
มาซ้ายครับพยายามกระแทกไว้แล้วครับ อรรถพล ถีบไว้ก่อนครับ ก็พยายามออกกันนะครับยกแรกครับ นี่ครับ เสียงดังฟังชัดครับพับใน
นี่ครับ
พับนอกก็มา
พับในพับนอกพับนอกพับในสำคัญคืออรรถพลนี่ไม่บังเลยครับแม่แกมั่นใจมากไปหรือเปล่า นักแข้งนะครับไม่ใช่หมอนข้างนะฟาดฟาดฟาดไม่รู้สึกอะไรนั่นนะ เดี๋ยวดูครับ เตะย้ำเข้าไปอ้าวแม่พยายามจะสับคืนสงสัยจะเจ็บแล้วล่ะครับพยายามจะเอาคืนแต่ว่าติดบังครับอ้าวเพชรก้องฟ้าเตะซ้ายสูงขึ้นไปเลยครับ
ปลายครับยกแรกนะครับคู่รองช่วงที่2ครับ ซ้ายหน้าพยายามกระแทกเอาไว้ครับ อรรถพลเพชรก้องฟ้าก็ขยับขยับเข้าไปครับเจอลูกถีบไว้ก่อนครับ
โอ้โห
นี่ครับโอ้โหได้จังหวะแกสับเอาสับมาสับคืนดิ
เอาสิเอา ฟันมาก็ฟันกลับเลยไม่กลัวด้วยเอา โอ้โหเอาละยกหน้านี่เผลอๆมีเลือดเดี๋ยวพักแป๊บเดียวครับเดี๋ยวกลับมา
เลยดีกว่า
ผมชอบมวยผิวพรรณดีแล้วกันไปที่เมืองน่านน้ำเงินเอา ผมอรรถพลนะดีประกอบ2ที ว่ากันต่อยกที่2ครับ
บอกดินมาก่อนเมื่อกี้เตะเลยนะครับเอ้าเตะขึ้นสิ คนละแปะครับ หมัดขวาครับอรรถพล สายหน้ากระแทกเอาไว้ครับ หมัดไม่อ้าวหมัดไม่โดนเจอศอกครับ วงในพยายามเนี่ยครับ
โอ้โห
จ่อหน้าขาอีกคนหนึ่งตีคืนเลยครับเอาเด้งครับ เด้งครับสีข้างนะครับป้ายหน้าไว้ครับ
โอ้โหจังหวะจับจังหวะเด้งอรรถพลนี่
เด้งมาเสียบคืน
ดูดีเลยครับเอา ก้องฟ้า อย่างนิ่งๆอย่างเฉยๆครับแข้งซ้ายยกนี้เตะสูงขึ้นมาครับเน้นลำตัว อรรถพลไม่ยอมแล้วครับยกนี้คืนทันทีครับถีบไปก่อนด้วย เอาละครับ สลับเปลี่ยนแผนกันไปนี่ครับอรรถพลที่หมัดขวาแล้วสับศอกซ้ายเอาก้องฟ้าเพชรก้องฟ้าสับคืนครับฟันกันแล้วครับ
กดแขนไว้ครับอีกคนจะขึ้นคอครับตี ขึ้นไม่ได้ครับโดนขวางครับแทงซ้ายไปครับ อรรถพล เตะไม่เตะครับให้ก้องฟ้าเตะซ้ายครับอรรถพลก็มีหมัดขวาครับคอยบวก หมัดซ้ายครับ ซ้ายหน้าของอรรถพล เพชรก้องฟ้าว่ายังไง
นี่ไงอรรถพลขวาแม่เตะได้เร็วครับเอาดูในล็อกแล้วเสียบซ้ายเพชรก้องฟ้าเด้งทีคืนไปครับยัดคืนไปเอาต่างคนต่างยัดต่างคนต่างฟัน เอาละสิทั้งเสียบทั้งฟันเดี๋ยวดูกันใครทนไม่ได้ครับเอา โยกกันไป ขอทีเดียวครับขอแม่นๆใครก็ได้ครับ ขยับเข้ามาเผลอไม่ได้เอาเตะขวาครับจะขึ้นแข้งคอแต่ว่าไม่ถึงครับเอาเตะแขนคนละทีศอกเอาจามเข้าไปคุณเอกไม่ต้องตกใจหล่นแน่ๆเดี๋ยวดู
อย่างที่พี่พูดแหละอยู่ที่ใครทนได้ไม่ได้เดี๋ยวดูครับ โอ้ท้าทายกันแบบนี้ท้าทายกันแบบนี้ครับตีไปตีคืน แทงซ้ายครับ เด้งไปแบบได้น้ำได้เนื้อบิดมาแล้วนี่ครับ
โอ้โห ดอกนี้สวยงามนะ
แทงอีกทีหนึ่งครับเพชรก้องฟ้า หักแล้วก็เสียบเสยเข้าไปครับ เตะซ้ายครับเพชรก้องฟ้าอรรถพลขยับครับขยับไปเตะคืนเหมือนกันแล้วครับ
โอ้เร่งเกม ได้ดีขึ้นมาเลยครับแล้วก็ต้องบอกว่าเร็วมากๆครับยก2เท่านั้นครับ เราเห็นทุกอย่างของทั้งสองคนแล้วครับมาเอามาใช้หมดแล้วครับทั้งหมัดทั้งเข่าทั้งศอกมีหมดครับเอาดู แต่ว่ายังไม่ถนัดครับยังไม่ป๊อก
รอปล็อกเดียวเลยครับเดี๋ยวรู้เดี๋ยวรู้อ้าว
ป๊อกไหน
<laughs> นี่ครับซ้ายไปก่อนครับเตะลูกนี้
จักเข้าไปโอ้โห
นี่ศอกซะเลยครับแม่ซ้ายคำเป้า
จิ้มเข้าไป
โหนไว้โหนไว้ครับหมดยกที่2แป๊บเดียวนะครับ กลับมายกหน้านี่
พอจะฟันธงได้ไหมมึงลี
ก็จับตาดูดีๆครับเอา
<laughs>
ดูนะครับรูปร่างก็ดูได้หนาได้ใหญ่กว่าก็ฝ่ายน้ำเงินแล้วครับอรรถพลแต่ว่าเพชรก้องฟ้านั้นหนักแรงทุกลูก2ไฟหลังน็อกมาตลอดแต่ถ้าแลกกันแบบนี้เดี๋ยวได้เห็นอะไรดีๆกันแน่ครับยกนี้
สถิติอยู่ข้างหลังครับ ข้างหน้าตอนนี้คือคู่ต่อสู้ที่ต้องเอาชนะให้ได้ครับ ที่ผ่านมาไม่มีใครจดจำครับ ทุกคนเลือกที่จะจำเหตุการณ์ปัจจุบันเอาเดินเข้าหาครับเพชรก้องฟ้าแต่ว่าทางด้านของอรรถพลนี่ดักจังหวะ2แทงได้แรงๆครับ
ขวางไว้แล้วเสียบครับ ป้ายหน้าไว้ปิดจมูกปิดหน้า แต่ว่าแหม เพชรก้องฟ้าก็ยกกำแพงขึ้นมาขวางเหมือนกันนะครับ
โอ้ศอก
ศอกเข้าไป
เอาฟันที่เอาโอ้โห
ศอกคืนดีพี่ติ๊บ
นี่แหละครับคู่นี้นี่ดีตรงที่แบบพอโดนศอกแล้วฟันคืนทันทีไม่ยอมกันครับนี่คือความน่ารักของทั้งสองคนครับเพราะว่าออกอาวุธแบบนี้คุณเอกบอกกลับบ้านเร็วแน่นอน
ดูครับแหมล็อกคอไว้แน่นเลยครับ โอ้จังหวะบีบจังหวะล็อกเป็นสามเหลี่ยมครับแขนของเพชรก้องฟ้าครับเดินเข้าหาอรรถพลเจอแข้งซ้าย เอายังไงครับถีบนำไปก่อน
เพชรก้องฟ้าน่ะเล็กกว่านะครับมาชกในเกมตั้งรับแล้วนะครับมีแข้งซ้ายโอ้แต่ว่าอรรถพลก็เริ่มจะฉายให้เห็นถึงความแข็งแรงแล้วครับเบียดปล้ำใน เด้งตีได้เนื้อเน้นๆแต่ว่าหลักเหลี่ยมโอ้บิดเหลี่ยมแล้วก็แทงตามน้ำลูกนี้นี่สวยครับ เอาละครับเกมการชกแลกกันแบบใครดีใครอยู่ไม่มีใครยอมใครแล้วครับ
ไม่มีใครยอมใครเดินเข้าไปเจอแข้งเตะขวาคืนไปครับศอกพยังงัดเอาด้วยครับ ขวางหน้าปิดหน้าไว้นวมป้ายเข้าไปครับ แต่ข้างล่างตัวเองก็โดนกำแพงเหมือนกันนะโดนดักเสียบมาครับ ตีเข่าซ้ายคืน
เพชรก้องฟ้าล็อก
ดูล็อกไว้แน่นเลยนะ
แล้วตั้งครับเขาเรียกว่าล็อกคู่ครับล็อกไม่ตีครับล็อกเอาส่งล็อกให้ราคาวิ่งแต่ว่าอรรถพลไม่สนครับจะล็อกยังไงก็ล็อกไปขอเดินใส่เข้าไปตอนนี้ยก3เวลามีอีกเยอะครับเพิ่งครึ่งทางเท่านั้นเอง
เรียกว่ายุบย่นไม่ได้เลยนะครับเพชรก้องฟ้าหลักเหลี่ยมมวยดูว่าจะได้เปรียบก็ตาม แต่ว่ารูปร่างเสียเปรียบนี่มีแข้งซ้ายคอยสกัดเอาไว้โอ้โหมาแต่ละเม็ดแรงๆนะครับอรรถพล วงในดูจังหวะการจับเอาตีได้ไม่ได้ตี เบียดเข้าไปเพชรก้องฟ้าก็พยายามจะไล่แขนแล้วก็แทงสู้โอ้โหแลกกันแบบไม่มีใครยอมใครนะครับวงในตีไม่ถนัดที่กรรมการแยกก่อนครับ
ได้เบียดเลยแล้วครับคู่นี้ครับได้บิดได้เสียวครับเตะนี้หลุดไปครับเตะขวาของอ้าวเจอแข้งซ้ายครับพยายามต่อยหน้าต่อยลำตัวคืนมาครับ ขยับเข้าไปครับเพชรก้องฟ้าเตะซ้ายครับอรรถพลว่ายังไงครับต่อยหมัดมาไม่ถึงเพชรก้องฟ้าเตะซ้ายเพชรก้องฟ้าเตะซ้ายอีกทีหนึ่งเตะซ้ายอีกทีหนึ่งเอาให้แขนเอาให้แขนห้อยไปเลย
เอาแขนเริ่มยกไม่ขึ้นแล้วเอายังไง ไปรับอย่างเดียวเดี๋ยวก็เดี้ยงเอาพยายามจะกัดฟันโต้ขึ้นมาครับทางด้านของอรรถพลเพชรก้องฟ้าเห็นแล้วแม่เห็นแล้วทำอะไรได้ไหมแม่เกือบโดนศอกเหมือนกันเวลาหมดก่อนอาจารย์รีบไปไหนเนี่ย พักแป๊บเดียว
นายพยายามมัดและแทงซ้ายครับโต้ขึ้นด้วยเข่าเหมือนกันนะครับ ตีเข่าขวาครับ
ใน ยกสี่
นี่แหละครับ จะอาศัยความใหญ่นะครับเบียดเข้าไปปล้ำในแต่ก้องฟ้านั้นเก๋าเกมกว่าจังหวะล็อกก็ล็อกได้ดีด้วยอรรถพลก็ไม่ยอมนะครับยังดื้อนะครับโดนไปเยอะเหมือนกันนะครับในยกที่ผ่านมาโดยเฉพาะแข้งซ้ายนั้นโดนเข้าไปเนื้อเนื้อเน้นๆทั้งนั้นเอาเบียดเข้าไปขยับเข้าไปเสียงเชียร์ก็ยังรออยู่แล้วครับอรรถพล
แต่หลุดโต้ขึ้นด้วยซ้ายครับ ตีเข่าขวาไปแทงซ้ายคืนมาครับ ตีเข่าซ้ายครับตีโต้ แทงซ้ายครับโต้คืนด้วยเข่าซ้ายแล้วครับตีขวาเด้งขวาคืนครับโอ้
เสียบ
อยู่ที่วงในครับ
โอ้ยกนี้นี่ในล้วนๆครับแต่เดี๋ยวดูดีๆครับจังหวะสับศอกนี่มีให้ดูแน่ นะ ยังไม่มีใครขยับครับเอากองฟ้าเพชรกองฟ้าซ้ายไม่ถึงครับอรรถพลโต้เตะล่างและยับบนเอาดูจังหวะเป็นของใคร ขยับขยับไม่มีจังหวะทำอะไรครับตรงนี้
อรรถพลนี่ดูว่ามาเล่นวงนอกนี่จะเสียเปรียบนะครับก้องฟ้านั้นสายแม่นเหลือเกินแล้วก็ออกหนักด้วยได้ใหญ่ต้องเบียดต้องชนปล้ำในอย่างเดียวเลยครับแต่ถ้าไปยืนคุยกับเพชรก้องฟ้านี่ก็จะโดนซ้ายแบบนี้เอาวงในพอจับได้ตีจับได้นี่เสียงเชียร์มาทันทีนะครับอรรถพล
อ้าวมีเลือดแล้วครับโอ้ใต้ตาขวาของเพชรก้องฟ้าครับ
โอ้ย
นี่ครับโอ้ย เฮ้ยแผลใหญ่เหมือนกันนะ
น่ากลัวเวลาเหลือเยอะด้วยเอาสับประเด เพชรก้องฟ้าแม่ ว่าอาวุธนี่ดูไม่ได้เสียเปรียบแต่ว่าสถานการณ์ตอนนี้นี่ต้องบอกว่าน่าเป็นห่วงมากๆมึงเลย
เอาละครับกรรมการก็มองแผลนะครับให้ชกต่อไปได้ยังไม่เรียกแพทย์สนามขึ้นมาดูนะครับเอาขยับเข้าไป วงในอาศัยใหญ่ลูกขวาง โอ้มาแล้วครับแบบนี้นี่ ยกหน้านี่ก็น่าจะสนุกเร้าใจขึ้นแล้วครับ
ไม่รู้จบแบบไหนแล้วครับแต่คุณหมอจิรศักดิ์บุภาชาติครับ มาด่วนครับพร้อมกับถุงมือสีชมพูครับ
ไม่ใช่ถุงมือ RG นะ
เพราะว่าเป็นไวหาถุงมืออะไรนะ
นึกว่าถุงมือโก RG
ถุงมืออะไรนะ
ถุงมือโก RG ไม่ใช่นะนี่ถุงมือสีชมพูโอเค
<laughs>
เอาละครับอนุญาตให้ชกต่อไปได้ เริ่มจะได้ใจแล้วนะครับอรรถพลขยับไปเรื่อยนะครับ เบียดเข้าไปแต่ถ้าเดินช้านี่ก็จะโดนแล้วครับโอ้โหพอแข้งมาทั้งซ้ายทั้งขวาเลยนะครับเพชรก้องฟ้าจังหวะออกแข้งนะทำได้ดีโอ้โห กระตุกเหลี่ยมลูกนี้ก็แทงได้สวยครับ
แยกมาก่อนนะครับแงะมาครับโอ้แต่แผลก็ ถือว่าก็หนักรวมเหมือนกันนะ อ้าวเดินขยับเข้าไปครับ เตะซ้าย โดนซ้ายมาอีกแล้วล้วงลำตัวคืนไปครับ ช้าไม่ได้นะครับคิดนานไม่ได้ด้วยครับอรรถพลหมดยกที่4ก่อนครับ
ไม่ได้มีผลเลยนะครับกับเกมการชกของเขาครับแต่ว่าพอแผลมันแบบนั้นแล้วนี่แม่ ทำให้กำลังใจแล้วก็อาวุธของอรรถพลนี่มันดูชัดดูดีขึ้นมาครับเอ้ายกสุดท้ายบังลียังไงดี
สถานการณ์นี้ถือว่าชิงดำไกลๆเลยนะครับมวยคู่นี้ดูว่าอรรถพลต้องเดินแบบนี้นะครับถ้าไปยืนเล่นจังหวะฝีมือโอ้โหอาวุธนี่โดยเฉพาะแข้งนี่ออกแม่นนะครับเพชรก้องฟ้าดูนะครับทีมงานก็บอกให้อรรถพลเดินแต่ก็ยังไม่เดินโอ้ยสายมาเนื้อเน้นๆทั้งนั้นเอาละครับเบียดกันสนุกเลยซ้ายโอ้โหจัดจ้านจริงๆนะครับซ้ายยกสุดท้ายนี่ออกได้สวยอยู่ที่ว่าอรรถพลจะเดินจะชนหรือเปล่าครับ
เดินเข้าไปครับอรรถพลครับ เตะขวาจิ้มขวาครับ เพชรก้องฟ้าว่ายังไงครับ เตะขวาคืนไปครับ เจอแข้งมาจับได้จะเทอ้าวเทไม่ได้ก็แทงซะเลยครับ อรรถพลก็ยกกำแพงขึ้นมาเพชรก้องฟ้าเดินเข้าหาครับ ไม่ต้องสนใจแผลครับเตะเข้าไป
ก็ถือว่าทำได้ดีครับแต่ว่าดูครับแม่พอเกมมันบีบแบบนี้ครับทำให้อรรถพลนี่ต้องบอกว่าสั่งชากาแฟรอได้เลยครับบางทีแบบนี้
มาชกในเกมตั้งรับดูว่าจะมั่นอกมั่นใจแล้วล่ะครับ เพชรก้องฟ้าก็พยายามจะเบียดออกซ้ายไปเรื่อยเวลายังเหลืออีก1 นาทีครึ่งเลยนะครับเอาถ้าจะไปรับเยอะๆก็ไม่ดีโอ้โหสายเริ่มมาสวยๆเหมือนกันเพชรก้องฟ้ากระตุกเหลี่ยมแทงเข้าไปอีกสถานการณ์นี่วุ่นวายอีกแล้วนะครับเสียงเชียร์นี่
โอ้โห
สนั่นเวทีแล้วครับ
เตะขวาเข้าไปครับ ตีมาเสียบคืนจับได้ ตัดล่างตัดล่างเอาเขาไม่ล้มครับ เตะซ้ายเข้าไปครับโต้ขึ้นด้วยขวาต่อยขวาครับดันแล้วเตะซ้ายโยนพยายามโยนเข่าอ้าวล็อกล็อกล็อก
โอ้โหชุดนี้นี่ทำได้สวยเลยนะครับออกแข้งซ้ายแล้วก็เบียดปล้ำตีแทงไปหนึ่งดอกตอนนี้ต่างฝ่ายต่างจะมั่นใจด้วยกันแล้วนะครับเอาละครับเดี๋ยวเรามาดูกันครับ โอ้โหสถานการณ์ บีบหัวใจจริงๆครับมวยคู่นี้ สถานการณ์นี้เบียดเลยนะครับอยู่ที่กรรมการด้านล่างทั้ง3ท่านแล้วครับจะออกฝั่งไหนแล้วครับ อรรถพลนี่เวลาเดินทำมาปล้ำในก็ทำได้ดีนะครับพอมาชิงจังหวะออกแข้งนี่ จะเสียเปรียบกองเพชรก้องฟ้าครับ แต่ว่าตอนนี้สถานการณ์ลอยรวมแล้วถือว่าใกล้เคียงกันมากครับ
บีบหัวใจอีกแล้วครับมวยคู่นี้ครับ เอาละครับ
กรรมการอารันนุชกลางนะครับเดินเก็บใบคะแนนแรกนะครับ ใบคะแนนที่2ใบคะแนนสุดท้ายดูว่าจะหันไปทางไหนครับ โอ้โหก็เป็นทางอรรถพลนะครับเป็นฝ่ายชนะคะแนนไปอย่าง เฉียดฉิวเลยนะครับมวย